ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนคราชมีที่สวยๆนำเสนอให้อีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับออยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มีพื้นที่นะครับเกือบเกือบสองไร่นะครับ มันขาดอีกนิดเดียวไม่กี่ตารางวาก็ครบสองไร่นะครับ ยกแปลงอยู่ที่สองล้านสองนะครับ ติดถนนนะครับ ติดแม่น้ำนะครับ ห่างจากตลาดสามชุกร้อยปีนะครับ หรือโลตัสสามชุกเนี่ยตรงอย่างเดียวเลย ตรงข้างๆโลตัสเข้ามาประมาณ สักสามกิโลก็ถึงนะครับ แปลงนี้อย่างที่เกริ่นนะฮะว่าติดถนนเลยแล้วก็ติดแม่น้ำนะครับ ความกว้างความกว้างของแปลงนี้ประมาณเกือบๆสักตีไว้สามสิบเมตรนะครับ แล้วก็ลึกลงมาเลยนะครับ มีที่งอกนะฮะที่งอกหรือที่ฟรีเนี่ยเกือบสองงานนะครับ ในโฉนดมีเกือบสองไร่นะครับ อันนี้ได้ฟรีอีกสองงานนะครับ ริมแม่น้ำเนี่ยสวยมากนะครับ มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างจะสูงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่เนี่ยระดับความสูงของที่เนี่ยเกือบเท่าเลย เกือบเท่าถนนเลยนะครับ ถมไม่สูงนะครับ ถมก็อีกนิดเดียว ยี่สิบกว่าเซน สามสิบกว่าเซนก็สามารถเท่าถนนได้แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นปลูกเพื่อพวกเกี่ยวกับพืชพันธุ์ทางการเกษตรอยู่นะครับ ข้าวโพดหรืออ้อยอยู่นะครับ ผมมองว่าแปลงนี้เหมาะครับ เหมาะที่จะมาปลูกบ้านนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ อยู่ที่ใกล้ชุมชน ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่นะครับ แล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะครับ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ข้อเสีย หรือข้อที่บกพร่องเนี่ยน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อดีนะครับ แต่ราคาสูงนิดนึง เพราะว่าที่ถ้าเกิดติดแม่น้ำเนี่ยราคาจะสูงนิดนึงนะครับ ดินเนี่ยผมมองว่าปลูกต้นไม้เนี่ยค่อนข้างจะงามในตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรดินมันเป็นดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็ใกล้แหล่งน้ำด้วยนะครับ ปลูกอะไรก็ค่อนข้างจะงามนะครับ แต่จุดขายที่ผมมองว่าเหมาะสมที่สุดคือแม่น้ำหรือคลองเนี่ยนะครับ ความกว้างตกประมาณเกือบ สี่สิบ เมตรนะครับ ร่มเย็นเลยนะฮะ แล้วก็มีกอไผ่เนี่ยหรืออยู่รอบพื้นที่เลยนะครับ เวลาลมมันพัดทีนึงก็ได้ยินเสียงใบไผ่กระทบกันก็ค่อนข้างได้อารมณ์แห่งความเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็มีความสงบสูง จุดขายไม่รู้นะ ผมชอบริมแม่น้ำอ่ะ อยู่ใกล้ริมแม่น้ำแล้วน้ำไม่ท่วมนะฮะที่นี่ได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบตรงที่ว่าอยู่ริมแม่น้ำแล้วน้ำไม่ท่วมด้วย ประวัติน้ำท่วมไม่มีครับ เช็คได้หมดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ แปลงนี้ลองมาชมดูก่อนนะครับ ไม่ไกลจากตลาดสามชุกอย่างที่ผมบอก สามกิโลก็ถึงนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ สิ่งที่ผมพูดอย่าเพิ่งเชื่อ ท่านลองเสียเวลามาดูสักนิดนึง มาชมสักนิดนึงนะครับ แล้วท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูด พูดจริงหรือพูดโกหกนะครับ แปลงนี้ข้อเสียที่ผมมองนิดเดียวคือราคามันจะสูงหน่อยนึงนะครับ ตรงราคาที่สองล้านสองลดได้ไม่มากนะครับ ที่เหลือคือข้อดีทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านใดสะดวกหรือพอมีเวลานัดหมายผมบอยเศรษฐีนาคราชหรือทีมงานผมได้เลย เดี๋ยวผมพามาเยี่ยมชมนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่ผมค่อนข้างจะจะสนับสนุนนะครับ เก็งกำไรได้นะครับ ซื้อแล้วล้อมรั้วปรับดินปลูกต้นไม้สามารถเก็งกำไรได้นะครับ สามารถปลูกไว้นะครับ เอามาปลูกบ้านนะพูดง่ายๆยามอายุมากขึ้นเนี่ยเป็นที่พักผ่อนได้อย่างดีเลยนะครับ อย่างที่บอกใกล้ถนนใกล้ตลาดใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนใกล้สถานสถานที่ราชการใกล้แหล่งน้ำนี่นะฮะความสุขที่หลายๆท่านต้องการปรารถนา อ่ะถ้าสนใจแล้วก็เชื่อผมลองติดต่อดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ